สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็ปีนี้จะเข้าสู่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับก็เวียนมาบรรจบครบรอบกันอีกปีหนึ่งแล้วนะครับทุกๆปีเราก็จะมาแนะนำคุณผู้ชมถึงในเรื่องของปีชงและวิธีการแก้ไขปฏิบัติตัวกันเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ผมอาจารย์สราวุธหลานดวงศรีเนตรนะครับก็จะมาพูดคุยกับท่านอาจารย์เหน่งรัศนันท์ประยูรวรวงศ์นะครับ ปีชงปีนี้นี่มีเยอะไหมครับ
ค่ะ ปีชงปีนี้นะคะ ชงและร่วมชงทั้งหมดมีด้วยกันห้าปี
ครับ ก็แน่นอนล่ะปีหน้านี่คือปีระกาเพราะฉะนั้นปีระกานี่ชงแน่นอน
ใช่ค่ะ ปีละกะใช่ ต้องชงตัวเองแน่นอน
ใช่ไหมครับ
มีทัพไท้ส่วยและทัพฮ่องเต้
อ๋อ
นะคะ
อ๋อ
ถ้าทัพฮ่องเต้หมายถึงคนอายุครบหกสิบปี
ครับ
อันนี้ครบแล้วนะคะ คนจีนเนี่ยเขาถือว่าอายุหกสิบ
ครับ ครบรอบ
นั่นครบรอบพอดีเลย
ถือว่าชง
ถือว่าชงใช่
แล้วก็ชงหนักด้วย
ชง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปีนี้
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปีละกาเองนะคะ
ครับ
ชงในเรื่องของตัวเองเนี่ยตัดสินใจผิดพลาด
อืมอืม
เอ่ อ เสียหายเพราะตนเอง
ครับ
ขาดคนคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือ อ่าถูกโกง
อืม
ถูกบีบคั้น
ครับก็ไม่ว่าจะเป็นรอบไหนก็ตามไม่ว่าจะสี่สิบแปด
ค่ะ ค่ะ
หกสิบ
ค่ะ
ยี่สิบสี่ สามสิบหก
ควรระวังไว้ได้ค่ะ
โอ้โหครบรอบกันทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
อ่าปีถัดมา
อืม ปีถัดมาก็ต้องเป็นปีที่ชงตรง
ชงตรงเลย
ชงตรงเลยนะคะ
ปะทะกันเต็มที่
ประทะเต็มที่
ปีเถาะ
ปีเถาะ
ใช่ครับ
ชง ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
อ่า อันนี้ค่อนข้างจะเกิดปัญหารุนแรง
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรัก หรือสุขภาพอาจารย์
โอ้หนักเอาการอยู่
แล้วก็ระวังอุบัติเหตุกับคดีความด้วย
โอ้อันนี้เราชงเต็มๆเลยนะครับ
นะคะ ชงเต็มๆ
หลากเรื่องหลายอย่างนะครับที่จะต้องพบต้องเจอโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเรื่องของแวดวงธุรกิจเรื่องของการทำงานการทำมาหากินน่าจะโดนผลกระทบกันหมดนะครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ค้าขายเนี่ยเป็นยังไงครับ
นะคะ ค้าขายก็จะ เออเหมือนกับมอง เออ ค้าขายปกติเคยที่ผ่านมาดี
อืม
แต่ว่าปีนี้ท่านอาจจะเจอปัญหาที่ค้าขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่า
โอ้ถัดมาปีอะไรครับ
ค่ะ ถัดมาก็เป็นปีชวด
ปีชวดโอ้
ค่ะ ปีชวด
ปีชวด
ชง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
มันจะมีอะไรบ้างครับเปอร์เซ็นต์พวกนี้
อ่าปีชวดนี้ชงเรื่องผัวนะคะ
ผัว
ผัว คือ
อ๋อผัวแปลว่า
แตกหัก
แตกหักอืม
เลิกลาแล้วก็หย่าร้าง
ครับ
นะคะ
แสดงว่าคนปีชวดนี่ต้องระวังเรื่องการหย่าร้าง
ถูก
โอ้มีปัญหาเยอะนะ
ใช่ แล้วก็ที่ที่ต้องระวังเพิ่มของคนปีชวดนะ ทะเลาะวิวาท
ครับ
กับคนใกล้ตัวจนเรื่องมันบานปลาย
โอ้
อาจขึ้นลงขึ้นศาลอะไรเลย
อืม มีหน้าโดยเฉพาะครอบครัวคู่สมรสต่างๆนะครับ
นะคะ เน้น อืม ค่ะ
จะเกิดปัญหาได้ง่ายอืม
ใช่เฉพาะปีชวด
ครับเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
นะคะเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
จากปีชวดก็มีปี
ก็มีปี
มะเมีย
มะเมีย
อ่ามะเมียครับ
อ่ามะเมียนี่ชงน้อยที่สุด
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้โอ้ย
อ่า
ชิวๆอ๋อก็โดนเหมือนกันนะ
ร่วมกระทบธาตุ มันโดนเหมือนกัน
โดนอะไรบ้างครับ
เรื่องเงินทองเลยอาจารย์
เอ๊ะแต่ว่าจริงๆเรื่องเงินทองเป็นเรื่องสำคัญนะเนี่ย
อืม เรื่อง
แหมจะบอกเล็กน้อยมันยังไงอยู่
<laughs> คือ เออบางคนบอกว่าเอ๊ะธาตุของปีมะเมียเนี่ยมันได้ประโยชน์จากธาตุของปีระกา
ครับ อืม
แต่จะเน้นไปในเรื่องของเงินทองโชคลาภ
ครับ
แต่ถ้าคนปีมะเมียร่วมชงแล้วเนี่ยคือเงินทองที่คิดว่าจะได้ก็ได้ไม่ถึง
ครับ
แล้วก็มีเกณฑ์ต้องจ่าย
อืม
ในเรื่องที่ตัวเองไม่ได้ตั้งใจ
ครับโอ้อย่างนั้นคนปีมะเมียระวังเรื่องการเงิน
หรือ ระวังเรื่องการเงินเน้นหนักเรื่องการเงินเลย
เสี่ยงโชคก็ไม่ได้สิอย่างเงี้ย
เสี่ยงโชคก็น่าจะมองผิดพลาด
แล้วก็มาถึงปีสุดท้ายที่ร่วมชงเพิ่มขึ้นมาอีกปีหนึ่งนะครับก็คือปีจอ
อืม ปีสุดท้าย ค่ะ อันนี้ร่วมชงของดวงจีนนะแต่ที่ร่วมชงของดวงจีนนี่ไม่ใช่น้อยนะคะห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
นะอาจารย์
อืมมันมันเป็นยังไงครับร่วมชงของดวงจีนเนี่ย
ร่วมชงของดวงจีนก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระทบมาทางของดวงจีนไม่ใช่เป็นกระทบสี่ทิศของปีชง
อ๋อ คือเป็นเป็นเป็นลักษณะของธาตุของอะไรในในตำราโหราศาสตร์จีน
อืม ใช่ค่ะในตำราโหราศาสตร์จีนใช่
อ๋อมากระทบกันก็เลยทำให้ปีนี้ปีจอก็เป็นปีที่เพิ่มเข้ามา
ถูกต้อง
ก็ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะหนักหนักกว่าปีมะเมียอีกนะ
ค่ะ มีใช่ค่ะ
เกิดเรื่องอะไรบ้างครับ
<laughs> โดนเรื่องหาย
ไห่
หายนี่คือคนใส่ร้ายป้ายสี
โอ้โหโดนใส่ร้ายป้ายสีโอ้ยอย่างนี้
ใช่ ทำให้เสียเกียรติเสียชื่อเสียง
โอ้ผมว่าเจอกันเยอะนะเนี่ย
แล้วก็โดนแย่งผลงานด้วยนะอาจารย์
ประเภทบัตรสมเพศโอ้แย่งผลงานนี่เยอะเลยนะ
แย่งผลงานแทนที่จะเอ่อตัวเองจะได้ขึ้นตำแหน่งได้ดีใช่ไหมคะก็โดนแย่งผลงานไป
ครับ โอ้อย่างนี้
อืม ไม่น้อยนะไม่น้อย
ห้าปีด้วยกันเลยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ค่ะ
นี่ท่านที่เกิดอยู่ในรอบปีไม่ว่าจะเป็นปีระกาปีเถาะปีชวดปีมะเมียแล้วก็ปีจอนะครับเป็นปีชงทั้งสิ้นต้องระมัดระวังทีนี้
ปี ค่ะ
มันระวังอย่างเดียว
ก็ใครๆก็บอกให้ระวังนะอาจารย์หนูก็ระวังอยู่ <laughs> ใช่
มันยากอยู่นะ ใช่ใช่ มันมันมีวิธีแก้ไขไหม
ก็โดยนั่นแล้วอาจารย์จะให้ไปไหว้ฝากดวงกับเทพเจ้าไท้ส่วยเอี้ยะ
ครับ ฝากดวง อ๋อเขาเรียกว่าปัด
ตามวัดตามศาลเจ้าจีนใช่ค่ะ
ปัดกาลออะไรพวกนี้ ก็คือต้องไปฝากดวงกันตามวัดจีนศาลเจ้าจีนใช่ไหมครับทีนี้ส่วนใหญ่ที่เขาไปทำเนี่ยเขาจะทำกันในช่วงไหนครับ
อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง ใช่ค่ะใช่ ก็ช่วงประมาณเอ่อก่อนและหลังตรุษจีนนิดนึง
อ๋อประมาณก่อนสิบห้าวันหลังสิบห้าวัน
อืม ใช่หลังสิบห้าวันใช่
จากนับจากตรุษจีนก็ตรุษจีนปีนี้ช่วงเดือนมกรายี่สิบแปดมกรานะครับ
นับจากตรุษจีน ยี่สิบแปดมกรา ค่ะ เออบางคนนึกว่าทำต้นปีแล้วก็พอเลยจบเลยไม่นะอาจารย์
ครับ ก็ก็คุมไปทั้งสิบสองเดือน
ไม่ได้
ทั้งทั้งปีแล้วนี่ไม่ได้เนาะ
<laughs> ค่ะไม่ได้ต้องทำบ่อยๆทำเรื่อยๆค่ะ
โอ้ต้องทำบ่อยๆแต่ทีนี้เพื่อความสบายใจของท่านผู้ชมเรา
ก็เอ่อ
เราไปแก้ชงกันเรียบร้อยแล้วแต่ไม่มีเวลาไปแก้ทุกเดือนทำไงดีอาจารย์
อ่ะฮะ ค่ะ ก็หาของมงคลมาพกติดตัว
โอ้หาของมงคลนะ
หาของมงคลที่ผ่านพิธีปลุกเสกอะไรอย่างดีมาถ้าคิดตามหลักของดวงจีนแล้วอ่ะอาจารย์ก็จะได้เหรียญเอ่อเจ้าแม่เต่าบอ
เจ้าแม่เต่าบอหรือเจ้าแม่แห่งดวงดาว
เต่าบอเนี้ยหรือเจ้าแม่แห่งดวงดาวใช่ถ้าแปลเป็นไทย
อ๋อคือคือโดยโดยหลักเนี่ยมันเป็นเรื่องชงของโหราศาสตร์จีนเราก็ควรจะใช้เทคนิคหรือวิธีการแก้ไขในแบบของจีน
ใช่ ยึดทาง ใช่ค่ะ
ซึ่งในปีนี้ท่านอาจารย์เหน่งเนี่ยดูแล้วว่า
หน้า
ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ควรจะเป็นองค์เจ้าแม่แห่งดวงดาว
เจ้าแม่แห่งดวงดาวค่ะ
อ่าก็จะเป็นเหรียญสวยงามมากเลย
เหรียญสวยงามใช่ค่ะสีทองสวยงามเลย
สำหรับเจ้าแม่แห่งดวงดาวนั้น เป็นเทพเจ้าที่มีความสำคัญ และช่วยส่งเสริมดวงชะตาให้กับคนเกิดปีชงได้อย่างไร ไปติดตามกันค่ะ
เจ้าแม่ดาวดาวนี่เป็นแม่ที่ก่อนสร้างโลก เป็นแม่ที่สร้างโลก สร้างดวงดาวนพเคราะห์ทั้งเก้าเพื่อมาดูแลสรรพสิ่งดวงคนแต่ละคนหรือสิ่งที่เกิดสิ่งมีชีวิตที่เกิดในโลก ว่าเกิดในเทพนักษัตริย์อะไร เทพเจ้าดาวเหนือคือองค์ดำองค์ดำคือเทพเจ้าดาวเหนือ ซึ่งเป็นควบคุมการตายของสรรพสิ่ง องค์สีขาวๆชมพูเนี่ยเขาเรียกว่าเทพเจ้าดาวใต้ ซึ่งควบคุมการเกิดของสรรพสิ่งในโลกนี้ แล้วเมื่อเทพนักษัตริย์ทั้งหกสิบพระองค์ เขาจะประสานกันก็จะได้เป็นหกสิบไท้ส่วยองค์ใหญ่คือองค์นี้
เจ้าแม่แห่งดวงดาวหรือเต๋าบ้องห่วงกุง ถือเป็นเทพเจ้าที่ทรงพลานุภาพที่สุดในจักรวาล มีฤทธานุภาพในการสร้างธาตุทั้งห้า ทำให้เกิดความสมดุลหยินหยาง ดูแลทุกสรรพสิ่งในโลก และเป็นผู้กำจัดเคราะห์กรรมของมนุษย์ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทางอาจารย์เหน่งรัชนันท์ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ฮวงจุ้ยและดวงจีน ได้จัดทำเหรียญเจ้าแม่แห่งดวงดาวขึ้น เพื่อเป็นวัตถุมงคลสำหรับผู้ที่เกิดปีชงทั้งห้าปีนั่นเองค่ะ
อ่าครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลนะครับที่สำนักสงฆ์สุธรรมนะครับหมู่บ้านเศรษฐกิจซอยสิบนะครับวันนี้เราทำพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็คือเหรียญเจ้าแม่แห่งดวงดาวนะครับเจ้าแม่แห่งดวงดาวนี่มีความสำคัญยังไงครับ
เจ้าแม่แห่งดวงดาวเป็นเทพที่มีบารมีมากมายนะคะ
ครับ
คอยคุ้มครองและดูแลและก็ท่านเป็นคนควบคุมดาวเหนือดาวใต้ก็คือเทพแห่งการเกิดและเทพแห่งการตาย
ก็แล้วทำไมต้องเอามาทำ
เนื่องจากว่าปีนี้ปีระกาหกสิบ
ครับ
จากในสิบสองนักษัตริย์เนี่ยปีระกาถูกจัดลำดับให้เป็นแม่ธาตุหรือเขาเรียกว่าขุนพล
อืม ครับ
เมื่อเป็นขุนพลแล้วเนี่ยปีระกาถ้าจะมีพลังเยอะเมื่อมีพลังเยอะเทพที่เราจะต้องเอามาคุ้มครองในประจำปีนี้ก็ควรจะเป็นเทพที่มีบารมีมาก
ครับ
นะคะก็เลยมาลงตัวกันที่เจ้าแม่แห่งดวงดาวเนี่ยค่ะ
อืมแล้วเรานำมาใช้อ่าสำหรับคนที่เกิดปีชง
อืม ใช่ เอ่อ ปีชงในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนี้แต่ปีไม่ชงก็พกได้นะคะ
ครับ ก็พกได้
พกได้ค่ะเพื่อเป็นการเสริมบารมีและคุ้มครอง
อืมโดยลักษณะรูปเหรียญข้างหน้านี่เราเห็นแล้วล่ะเป็นเจ้าแม่
นะคะ เอ่อ ใช่เป็นเหรียญของเจ้าแม่แห่งดวงดาว
นะครับ ทีนี้ ด้านด้านหลังด้านหลัง
อ่าด้านหลังรอบข้างสวัสดิกะแปลว่าคุ้มครองเป็นเทพคุ้มครองใช่
ด้านหลังนี่ยังยังก็ คุ้มครอง อ่ามันเป็นอักษรทิเบตจริงๆแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่
แล้วก็มีทั้งหมดราศีสิบสองราศีแบบของจีน
สิบสองราศี ถูกต้องแทนสิบสองนักษัตริย์
นะครับเป็นภาษาจีน อืม
แล้วอาจารย์เห็นสีไหมคะ
ครับ
สีสันเนี่ยก็คือเป็นสีตามธาตุปีเกิดของแต่ละคนเลย
ก็ตามธาตุ อ๋อเนี่ยนะครับก็จะมีสีขาวธาตุทองนะครับ
ค่ะ สีเหลืองธาตุดินใช่แล้วก็มีสีแดงธาตุไฟ
อ่า สีเหลืองธาตุดินอืม อ๋อจะมีสีแดงธาตุไฟ แล้วยังมีดาวห้าแฉกเนี่ยครับ
สี ดาวห้าแฉกข้างในนี้ดาวห้าแฉกหมายถึงเบญจธาตุ
อืม
ซึ่งมันคือความสมดุล
ครับ
ของคนที่จะมีทั้งโชคลาภเงินทองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเรียกว่าความสมดุลรวมทั้งหมด
อันนี้คือรวมอยู่ในเหรียญเจ้าแม่แห่งดวงดาวของเรานะครับสำหรับคนที่เกิดปีชงไม่ว่าจะเป็นปีชวดนะครับ
นะคะ เหรียญแห่งดวงดาว ค่ะ
ปีมะเมีย ปีเถาะ ปีระกา แล้วก็ปีจอนะครับ
ค่ะ
และรวมถึงปีอื่นๆที่ไม่ชงก็สามารถพกติดตัวได้
จี ใช่ค่ะ
นอกจากเหรียญเจ้าแม่แห่งดวงดาวแล้ว เรายังมี
เรายังมีแก้ว
อีกชิ้นหนึ่งอะไรครับ ชิ้นนี้ชิ้นนี้
แก้วหงส์มังกรนำโชค
อ่า อันนี้นะครับ
เห็นไหมคะ อ่า
อ่า อันนี้ อันนี้เป็นลูกแก้ว แต่มีหงส์
ใช่ค่ะ หงส์กับมังกรใช่หงส์
มีมังกร เอ๊ะธรรมดา ธรรมดาหงส์กับมังกรนี่เขาบอกว่าเป็นของคู่บัลลังก์นะ
คู่ ชุเป็นของคู่กันค่ะเป็นสัตว์เทพใหญ่เป็นของคู่กันหมายถึงความรักความอบอุ่นความสมดุลในครอบครัว
ใช่ ครับ
นะคะความสุข
อืม ก็เหมือนกับมันมีความเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับ หรือหยินกับหยาง อ่า หงส์ก็จะแทน แทนด้วยลักษณะของไทยฮองเฮาผู้หญิงอ่า
พลังอำนาจของผู้หญิงผู้หญิงค่ะ
ฮ่องเต้นี่ก็มังกร
ฮ่องเต้มังกรแน่นอนใช่ค่ะ
พลังของผู้ชายนะ อ่า อันนี้ช่วย ช่วยเรื่องอะไร
ช่วยในเรื่องของการนำโชค
ครับ
เสริมโชคลาภในปีหกสิบนะคะ
อืม
ค่ะ
ก็ต้องพกคู่กัน
เพราะคู่กันเพราะว่ามีคุ้มครองแก้ชงแล้ว
อืม
ก็ยังมีเสริมโชคเสริมดวงอีก
อ๋อ คือเรียกว่าคนที่จะปีชงหรือไม่ปีชง
ก็
วัตถุมงคลของเรา สามารถนำไปบูชา บูชายังไงบ้างอาจารย์
ติดตัว ก็สามารถห้อยใส่โทรศัพท์แขวนคอ นะคะเป็นเหมือนจี้ก็ได้นะคะแล้วก็พกใส่กระเป๋าห้อยหน้ารถ
ครับ อืม
นะคะพกติดตัวไว้ได้เลยค่ะ
จะช่วย
จะช่วยคุ้มครอง
ครับ
และก็เสริมโชคในปีหกสิบนะคะ
ข้อสำคัญนี่คือเรื่องเสริมโชคลาภนะครับ เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้นะครับ ต้องมีไว้บูชาติดตัวไว้ครับ ครับ ก็สำหรับเหรียญกับลูกแก้วเนี่ยนะครับ เราก็จะนำเข้าพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลในวันนี้นะครับ ซึ่งเรามาอยู่กันที่สำนักสงฆ์สุธรรมวันนี้อย่างที่บอกไว้ตอนต้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูพิธีปลุกเสกกันครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีเรียบร้อยนะครับ ในการปลุกเสกวัตถุมงคลที่สำนักสงฆ์สุธรรมนะครับ
สุธรรม
ก็วันนี้เราปลุกเสกที่หลักๆเลยนะครับ ก็คือเหรียญเจ้าแม่แห่งดวงดาว
ดวงดาวใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็ลูกแก้วหงส์มังกรนะครับ
หงมังกรนำโชค
ซึ่งอันนี้จะเป็นวัตถุมงคลติดตัวประจำปี
นะคะ
สองพัน พันห้าร้อยหกสิบ ทั้งท่านที่เกิดในปีชงและผู้ที่ไม่ได้เกิดในปีชงก็สามารถพกติดตัวกันได้นะครับย้ำกันอีกทีแล้วกันนะครับ
และ ค่ะ ค่ะ
ปีชงมีปีอะไรบ้างนะครับ
ปีชงมีปีเถาะ
ครับ
นะคะปีระกา
ครับ
ปีจอ
ครับ
ปีชวด
อ่าแล้วก็
แล้วก็ปีมะเมีย
ปีมะเมียอ่า ก็สามารถที่จะพกห้อยโทรศัพท์ก็ได้นะครับ พวงกุญแจห้อยหน้ารถ หรือพกติดตัวนะครับ ก็จะทำให้คุณเนี่ยแคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆ
ค่ะ
และก็ประสบความสำเร็จความโชคดีนะครับ ไม่ว่าท่านจะเกิดปีชงหรือปีไม่ชง อันนี้เป็นวัตถุมงคลปลุกเสกกันที่สำนักสงฆ์สุธรรมแห่งนี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีกันเรียบร้อยอย่างที่ได้เห็นได้ชมกันไปนะครับ
ค่ะ
ท่านใดที่สนใจอยากจะเสาะหาเอาไว้ติดตัวไว้พกบูชาก็ติดต่อไปที่
ค่ะ
call center ของเราได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์สราวุธหลานดวงสุริยเนตรและท่านอาจารย์เหน่งรัศนันท์ประยูรวรวงศ์ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
หนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออก็จะมีเรื่องงานที่ติดขัดบางทีเอองานที่แบบว่าลูกค้าสั่งมาแล้วอย่างเงี้ยพอสั่งมาปุ๊บออเดอร์เรามีแต่พอมีงานเข้ามาลูกน้องก็มีปัญหาเนี่ยแหละค่ะปัญหาต่างๆอย่างเงี้ยแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการเงินบางทีไปเก็บเช็คเก็บอะไรอย่างเงี้ยมันก็หมุนไม่ทันอ่ะเช็คเลื่อนมั่งอะไรมั่งอะไรแบบนี้ค่ะในในในปีชงที่เกิดขึ้นนะคะ คือคุณแม่พี่อ่ะเจออาจารย์ทางโทรทัศน์หรืออะไรอย่างเงี้ยแกก็เลยบอกเอ้ย ดีนะลองลองพกดูสิทุกคนน่ะอยากได้สิ่งดีๆใส่ตัวทั้งนั้นเราก็อ่ะลองพกดูเดี๋ยวนี้พี่สบายมากไม่ต้องหมุนเงินไม่ต้องติดขัดเลยค่ะ
อาจารย์เหน่ง ซึ่งมีความรู้และความเชี่ยวชาญทางด้านดวงจีนและโหราศาสตร์วัตถุมงคลต่างๆ หลายปีก่อนนะคะ ตัวเองเป็นปีชง ปีนั้นเนี่ยจริงๆชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เจออาจารย์เหน่ง แล้วก็ได้พกวัตถุมงคลตั้งแต่ตอนนั้นมา คือปีนั้นเรารู้สึกว่าบางอย่างมันเราแย่ แต่เราไม่แย่ที่สุด มันเหมือนมีอะไรที่มันคอยเตือนเราหรือคอยคุ้มครองเราอยู่ ประสบการณ์ที่เคยเจอคนข้างตัวก็คือสองคน คนหนึ่งเนี่ยได้เจอกับอาจารย์แล้วอาจารย์ได้ให้วัตถุมงคลไป ก็ไปรถชนลูกเขาพกวัตถุมงคลไม่เป็นไร แต่อีกคนหนึ่งที่เกิดปีเดียวกันอาการหนักมาก ก็แบบสลบไปหลายวันกว่าจะฟื้นนะคะ แต่คนที่พกเหรียญแก้ปีชงเนี่ยเขาแคล้วคลาดปลอดภัย
วัตถุมงคลแก้ปีชงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกอบด้วยเหรียญเจ้าแม่แห่งดวงดาวคุ้มครองดวงชะตา ผลิตจากโลหะชุบทองลงสี มีสายคล้องโทรศัพท์ขนาด สองจุดห้า เซนติเมตร และลูกแก้วหยกมังกรนำโชค ช่วยเสริมดวงและเสริมทรัพย์ ผลิตจากโลหะชุบทองไมครอน ผูกด้วยเชือกแดงจีน ทั้งสองชิ้นบรรจุอยู่ในกล่องกำมะหยี่สีแดง ราคาเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์หกสี่ สองเก้าศูนย์ สองแปดห้าเจ็ด ศูนย์หกสี่ สองเก้าศูนย์ สองแปดห้าเจ็ด